สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการคิวทอง OnTv ครับ
ครับ
ที่นี่ครับ ที-สปอร์ต Channel ครับ
ครับวันนี้อยู่ผมครับจุ้ยคิวทองครับแล้วก็คุณบีแหลมสิงห์นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ รายการของเรานะครับก็นำเสนอโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชนครับ
ครับแล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยนั่นเองครับ
ครับผมก็เจอกันเป็นประจำนะฮะทุกวันอาทิตย์นะฮะเวลาเดียวกันนี้นะฮะ สิบสี่นาฬิกา
ใช่ครับ
แล้วก็ช่วงอื่นก็เป็นเวลาที่รีรันท่านสามารถที่จะติดตามชมเราได้
ครับ
นะฮะเรื่องราวเกี่ยวกับวงการสนุกเกอร์และเทคนิคอะไรต่างๆมากมาย
ใช่ครับ
อ่านะครับเดี๋ยวไปดูช่วงแรกเลยเพราะว่าบก.จุ้ยกับผมนะครับได้เดินทางไปกับคณะของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
อ่านะครับ ใช่ครับ
ไปที่พม่ารามันมานะครับเดี๋ยวไปดูว่าพม่ารามันเนี่ยเขาพร้อมขนาดไหนครับในช่วงของ คิวสปอร์ตอัปเดตครับ คิวสปอร์ตอัปเดต สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
อ่านะครับกลับมาครับในช่วงของคิวทองอัปเดตนะครับต้องบอกว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยพาเราทั้งคู่ไปชม
อ่า ครับ
สนามแข่งขันทั้งสองเมืองนะครับที่เมืองย่างกุ้งแล้วก็ที่เนปิดอร์
อืม ใช่ครับ
นะคุณบีย่างกุ้งเป็นไง
ย่างกุ้งเนี่ยน่ากลัวครับ โดยเฉพาะสนามยิงปืนคือคาดว่าถ้าเกิดเดินทางเข้าไปแล้วเนี่ยถ้าเดินเข้าไปนะครับเดินเข้าไปเนี่ยท่านอาจจะโดนอนาคอนด้านะฮะหรือไม่ก็งูเห่า
ครับ ขนาดนั้นเลย
<laughs> ฉกเอาโอ้มันเป็นท้องนาเต็มเลย
อืม
นะฮะแต่
ช่วงฝนตกนะช่วงฝนตกนะครับ
อันตรายมากนะครับแล้วก็ขอบคุณด้วยในการนำไกด์มาให้เราครับสุดยอดเลย
เออคุณไรสายหัน
ชื่อ อ่านะผมเรียกคอห่านครับ
<laughs> เออแต่
สุดๆจริงๆนะครับวันนี้เราจะพาไปที่เนปิดอร์เพราะว่าเนปิดอร์เนี่ย เป็นเมืองที่จะแข่งสนุกเกอร์
ถูกต้องครับ
บิลเลียดสปอร์ตครับ
ซึ่งเป็นภาพนี้คืออยู่ภายในสนามของวันนักติคินะครับเป็น
ครับ
sport complex นะครับซึ่งตรงนี้วันนักติคิ
จำชื่อได้ผมว่าลืมนะไอ้วันนติกิเนี่ย
นะครับ วันนักติคิตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยคือเป็น main stadium
ครับใครเสื้อเหลืองนะครับ
ที่จะใช้ในพิธีเปิดปิดนะครับเลิกค่ายเลยฮะ
มีคน ยืนเสื้อเหลืองอยู่คนหนึ่ง
เลยฮะ คือต้องบอกว่าความพร้อมของเขาเนี่ยจริงๆเนี่ยถามว่าจัดซีเกมได้ไหมจัดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถามว่าจัดเอเชียนเกมไหมสบายนี่เห็นป้ายไหม นี่คือ
ห้ามถุยฮะ
ห้ามถุยฮะนี่ครับนี่ห้อง วี พี นะครับคอยรับแขกบ้านแขกเมืองครับที่จะมาใช้ในพิธีเปิดปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมนะครับครั้งที่
โอ้โห โอ้โห
ยี่สิบเจ็ด ที่กรุงเนปิดอร์นะครับต้องบอกว่าเป็นศูนย์ราชการนี่ครับโอ้โหความพร้อมความยิ่งใหญ่อลังการครับ
เออ นี่รังนกแท้ป่ะครับเหลืองทอง
คือผม เชื่อว่าในเมืองไทยไม่มีแล้วกันนะครับ
ใช่ นี่เงิน
นี่ครับ ถูกต้องนะครับ
ครับ
เขาแบ่งเป็นที่สำคัญคือเขามีเพชรไง
อ่า
ผมเคยถามเขาว่าทำไมต้องติดเพชรเขาบอกว่า
ครับ
คนที่มันมานั่งตรงนี้คือทุกคนเนี่ยหัวใจแกร่งดุจดังเพชร
โอ้
ถึงจะมานั่งได้ นะครับ
ครับผม
อืมนะครับก็คือเป็นเก้าอี้สำหรับผู้นำไง
ครับ
ผู้นำประเทศนะครับนี่ครับมี พามาที่สนามสนุกเกอร์นะครับ
เอ่อเขาเรียกว่า เป็นเป็นหนึ่งใน complex นะหนึ่งในส่วนหนึ่งของ complex ซึ่งใหญ่มาก
ใช่เขาเรียกว่าสนุกเกอร์มันเป็น indoor นะ
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยนะครับก็ โชคดีที่เราไปช่วงนั้นเป็นการแข่งขันปีซีเกมนี่ครับนี่เขาจัดปีซีเกมมานะ
ใช่ครับ เราก็ยังไม่รู้ครับ
เออเรายังไม่รู้
เดินเข้าไป
นะครับนี่นี่ครับไปนี่กับ พม่านะครับก็ลงแข่งขันนี่ก็ลงกับคุณสุริยานะครับสุวรรณสิงห์นะครับหรือหลังพัทยานั่นเองครับแข่งขันแครัมบอลนะครับนี่คือ หลัง เขาบอกว่าเนี่ยแต้มผมจบแล้วแต่กรรมการไม่รู้เรื่อง
อืม เอา
เขาบอกกรรมการบอกว่าเนี่ยมันจบแล้วแจได้แต่เขาก็ให้นักกีฬาพม่ามานะครับแทงไป
<laughs> ครับ อ่าได้ออกคิวหน่อย
ได้ออกคิวนะครับ นี่ครับจับมือครับก็คือมันจบ
นี่ จบละหลังบอกเอองงป้วงงง
<laughs> คือจบแล้วผมชนะไปแล้วเอ้ยนะครับ
นักกีฬาไทยหลายคนนะครับไปทำการฝึกอ่าเขาเรียกว่าไปทดสอบโต๊ะครับที่นั่นโอ้แมนเช็ดลูกนี้ดีมากเลยอะ
ใช่ครับ อ่านะ
<laughs> แม่นจริงเลย
คือนี่เป็นห้องซ้อมนะครับ
ครับ
ติดกับสนามแข่งขันนะครับ และที่สำคัญคือ นักกีฬาก็ผมดูแล้วเขาน่าจะมีความสุขนะเพราะว่าดูโต๊ะแข่งขันกับสนามเนี่ยอยู่ใกล้กันและที่สำคัญเนี่ย ไม่ไกล
เป็น อืมไม่ไกลกันเลยห้านาทีถึงครับ
ใช่ครับ และที่สำคัญนักกีฬาบอกว่า เรื่องของหมู่บ้านนักกีฬาที่พัก
ครับ
ดีมาก
อืม
นะครับเพราะว่าแม้กระทั่งอย่าง น้องนุกเนี่ยนะครับหรือใช่นุกนุกจันเนี่ยเขาบอกว่า
ลูกจันทร์
มันเหมือนกับบ้านอ่ะอยู่ในบ้านอ่ะ
อืม
บ้านหลังหนึ่งคือบ้านสองชั้นนะครับ
ครับ
สามห้องนอน
อ๋อ
นะครับแต่ว่าของนุกที่อยู่เนี่ยนุกบอกว่าสี่ห้องนอน
ครับ อืม
นอนห้องได้สองคน
ครับ
ติดแอร์ทั้งหมดข้างล่างมีห้องรับแขกมีห้องครัว
โอ้โห <laughs> เหมือนอยู่บ้านจริงเลย
ใช่นะครับ
นี่นี่ของแท้ต้องปะกระแจะฮะที่หน้าฮะพม่า
<laughs> ตักกระแจะนะครับ
<laughs> เขาเรียกอะไรไม่รู้
กระจะ กระจะ
เออครับผม
อันนี้ที่ป้ายป้ายครับป้ายป้ายแล้วก็ทำให้มันตึงนะฮะ
อืม อ๋อเขาบอกว่าหน้านี่จะจะเด้ง
ถูกต้อง
ถ้าเกาหลีเนี่ยต้องใช้พวกผมไม่ค่อยรู้นะพวกอินทูดี้อะไรพวกนี้นะอ่าทาเข้าไป
เออ สกินฟู้ดนะแต่นี่กระจะ
สกินฟู้ดอ่า
เจอกระจะนะ
ครับบ้านเราในใต้ดีใช้แป้งมันครับรับรองเต็ง <laughs> สบาย
<laughs> อ่านะครับ
เดี๋ยวเรามีเสียงสัมภาษณ์ของนักกีฬาครับก็คืออาจารย์หรั่งพัทยากับอาจารย์รมสุรินทร์นะครับเกี่ยวกับการแข่งขันครั้งนี้ว่าที่เขาไปทดสอบมาแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับไปฟังกันครับ
ครับ
พี่หลังพูดถึงปีซีเกมนะครับ
เอาเลยป่ะ ครับสำหรับเจ้าภาพพม่า สถานที่แข่งขันที่เขาจัดเตรียมไว้ค่อนข้างดีดีมากเลยครับ แล้วก็ที่พักก็ไม่ไกลจากที่นี่ประมาณสิบนาทีนั่งรถครับ ส่วนอาหารการกินเขาก็จัดเตรียมไว้รสชาติใกล้เคียงกับบ้านเรามาก ครับเทียบจากครั้งครั้งที่แล้วที่ไปแข่ง ที่อินโด ผมว่าที่นี่จะดีกว่านิดนึงครับ ตรงที่ กว้างขวางแล้วก็ แอร์เย็นสบายโต๊ะมาตรฐาน แล้วก็มี ที่ เตรียมความพร้อมให้สมบูรณ์ครับ ห้อง
สภาพโต๊ะก็โอเคครับ เพราะมันใช้เชนเดอร์ ก็ถือว่าดีอันดับหนึ่งฮะ แต่สู้ที่เกาหลีไม่ได้ เกาหลีโต๊ะดีกว่า สภาพแล้วก็สักหลาดจะเนิร์ดเนิร์ดกว่าเกาหลีนิดหนึ่งครับ เพราะสภาพโดยรวมก็ดีฮะดี จริงๆความหวังเราก็เขาเจ้าภาพเขาปีนี้เขาเอาสี่เหรียญทอง เราก็หวัง สองเหรียญน่ะแบ่งเขาครึ่งหนึ่งแต่ได้มากกว่านั้นก็โอเค <laughs> คิดว่าก็อย่างน้อยต้องมีสองเหรียญครับ
อ่าสองเหรียญทองนะครับ
อ่า ครับผม
ก็คือ บิลเลียดปีนี้มันมีแข่งประเภทนั่นด้วยไง ผัดผสม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสลับมือเขาเรียกว่า Scottish Billiard
สกอตติบิลเลียดนะครับก็คือว่าต่างคนต่างแทง
ครับ ก็ ครับอย่างบกจุ้ยก้มลงไป แคนนอนลงผมก็ต้องออกไปแคนนอนหรือจะเปลี่ยนหรือจะอะไรก็ได้คนละทีคนละทีนะครับ
ใช่ ครับ
คือแบบนี้เนี่ยโอ้โหมัน
ยากนะ
ยากครับยากมาก
คือต้อง
ต้องแทงเผื่อเพื่อนอ่ะ
ใช่ใช่ต้องแทงเผื่อเพื่อนแล้วก็ต้องวางวางวางหมากกันนะครับเพื่อให้เกิดความง่ายในการแทง
อืม ครับ โอ้โห
ไม่ใช่คนหนึ่งแทงเปลี่ยนไปโอ้โหแต่มาอีกทีหนึ่งมันมันยากมันก็คงจะเป็นอะไรที่ลำบากแต่เชื่อว่า
อืม ครับ
คู่พี่วัดกับพี่ลม
อืม
น่าจะเป็นคู่ที่
น่าสนใจน่าสนใจนะครับแล้วเรื่องของเรื่องคือเป็นเป็นมวยอ่ะมวยขวาเหมือนกัน
สุดยอดแล้ว นะครับ อืม
แต่ถ้าเป็นมวยซ้ายคนขวาคนนี้ยุ่งเลยนะฮะเพราะว่ามันจะวางเนี่ยท่านแทงสนุกเนี่ยคงจะทราบดีถ้าท่านเนี่ยตามหลังฮะเวลาเล่นไฟฟ้าช็อตกันเนี่ยนะแล้วเพื่อนท่านเนี่ยนะถนัดซ้ายนะแล้วก็วางไว้กินเนี่ยมันเราลงไปขวามันจะยากกว่าหน่อย
ใช่ ครับ เออนั่นน่ะนั่นเป็นข้อดีข้อดีของคนที่กันเลย
อืม ครับ
<laughs> นะ
นะ
ต้องบอกอย่างนั้นนะครับ
ครับผมก็ก่อนจะปิดช่วงนี้นะครับรายการของเรานะครับ คิวทอง OnTv นะครับแล้วก็ In the Game นะครับ
อืม
ร่วมกันจัดทริปทัวร์นะครับเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษนะครับยังไงซะถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ข้างล่างนี้ฮะ
ครับ อ่านะครับ
โอ้ขึ้นมานี่เลขชัดเจนมากเลย
โดยเฉพาะทริปทัวร์แมตช์อะไรนะ
<laughs> ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับฟูแล่มแล้วเราจะเดินทางไปอีกถึงหกสนามฟุตบอล
อ่า ครับ
นะซึ่งเป็นทีมชั้นนำทั้งนั้นนะครับในประเทศอังกฤษก็คือแมนซิตี้เอเวอร์ตันลิเวอร์พูลนะฮะแมนยูเราไปดูเกมแน่นอนนะครับแล้วก็ไปที่ครับสเปอร์
อาร์เซนอล สเปอร์
แล้วก็ปิดท้ายด้วยเชลซีนะครับพาท่านไป
ครับ
แนะนำเลยควรพาครอบครัวไปเที่ยว
ถูกต้องครับ
นะฮะเพราะว่าหลายๆท่านตอนนี้ที่ดูจากโฆษณาของเราที่ Facebook แล้วเนี่ย เกรงใจภรรยาว่าภรรยาจะไม่ให้ไป
อ่าครับ
ไม่มันไม่ได้เป็นทริปชายโสดนะฮะหรือว่าจะชิ่งภรรยาเที่ยวนะฮะไปเที่ยวด้วยกันมันแน่นอนเพราะว่าเราสองคนจะนำท่านไปในที่ที่ท่านไม่เคยไปมาก่อน
ครับ ครับผมอ่าครับ
นะครับ พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาเล่าขานตำนานคิวครับ
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
ใช่ ใช้พลังงานเยอะที่สุดอ่ะ ก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์
โอ้ยเครียด ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ตั้งแต่วันนี้